หากต้องการทราบว่าผู้พูดคือใคร สามารถถามด้วยประโยคต่อไปนี้
Who is this speaking, please?
นี่ใครกำลังพูดอยู่คะ
Who is this speaking, please?
นี่ใครกำลังพูดอยู่คะ
May I ask who's calling, please?
ไม่ทราบว่าใครโทรมาคะ
May I ask who's calling, please?
ไม่ทราบว่าใครโทรมาคะ
What's your name, please?
ขอทราบชื่อคุณด้วย
What's your name, please?
ขอทราบชื่อคุณด้วย
Who shall I say called?
จะให้บอกว่าใครโทรมาครับ
Who shall I say called?
จะให้บอกว่าใครโทรมาครับ
Who shall I say is calling?
จะให้ผมบอกว่าใครโทรมา
Who shall I say is calling?
จะให้ผมบอกว่าใครโทรมา